สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันคือเก่าพี่น้องสองน้องพายุพอกันยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พากระตื่น วันนี้สิขึ้นนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ยายบ่อยู่ปกติยายตื่น มานึ่งอยู่เฮือนหลังนั้น ยายจะนอนอยู่เฮือนหลังนี้ ยายไปนอนอยู่เฮือนบุญนอนเผากองบุญ นำข้าเจ้า ก็เลย บ่ได้มา อุ้ยเหมือนลงมาแล้วบ่พอ โอ้สีขาวๆลงมาเลย โอ้ แม่นบ่ จักว่าแม่นบ่จัก ลูกผู้ใด เห็นบ่ขาวๆพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา หกโมงพอดี โอ้ โอ้ยหนาว เมื่อวานนี่พัดบ่ได้หนาวอะไร เมื่อวานนี่บ่ได้ลมบ่มีลมบ่มีหยัง มื้อนี้พัดหนาว หนาวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สิขึ้นไปนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง บรรยากาศ หนาวแห้ง สวัสดีพี่น้อง หอบผ้ามา หนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ปกติน่ะนะยายหนึ่งแล้วอะไรพวกนี้นะ จะขึ้นใหม่บ่มันขึ้นไปสบาทบ่ ฮะ ยายตุบห่มลงมาพี่น้องเอ้ย หนาวแห้ง บ่หนาวสั่นหยิกบ่ ทำแค่ดักเฮือนเราเฮือนเรามันน่ะนะ มันบัง บ่ อันนี้ขี้ตกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ขี้ตก ขี้ตกยายเอาไปหั่นแหละยายอ่านแบบว่า ไปหาขี้ซี่ เอามาใกล้ๆพี่น้อง ยายไปหาขี้ซี่ ยายไปหาขี้ซี่แล้วเห็นเก็บมา มันเป็นขี่ไม้วะใช่ไหมขี่ไม้เอาดังไฟ เอามาดังไฟ แต่ละมื้อตอนเช้ามีแต่ยาย ลุกแต่เช้า แต่ว่าเฮาน่ะอยากแล้วเฮือนครัว แล้วเนี่ยมื้อเช้าแล้วหนึ่งอยู่พุ่น แรงหนึ่งอยู่พี่ เนี่ยมื้อเช้าแล้วมันหนาว เรียบร้อยพี่น้อง ข้าว ไปพี่น้องไปอันช่วยเขาไปอันเสือเขาก็เด้อ อันนี้มวยฮะ อ้าจะมาเย็นแท้นี่ มันเย็นจะสิกระดัง เรียบร้อยพี่น้อง นึ่งข้าวแต่เช้า เฮ้ยหนาวแต่มื้อนี้หนาวอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย หนาวแห้ง ปิดเลยเด้ มันจะเสือกเขาแล้ว จังนั้นก็ เป็นอ้ายแล้วนี่ จังหน่อยจะจกข้าวเย็นใส่พี่น้อง ข้าวเย็นถ้าห้ามอุ่นหลายแล้วมันเหนียว เหนียวเกินนะห้ามบ่ใส่ มันกินแล้วมันติดคอ ก็เลยบ่ใส่ บางทีเขาก็เห็ดเขาก็เห็ดข้าวแห้งค่ะนะพี่น้อง หนาวหนาวนะแบบ ลมๆนะพี่น้องหนาวเงียบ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  หนาวลมๆ หนาวแห้ง ป้าพายุนอนอยู่ผู้เดียวอยู่เพื่อน บางอย่างเพิ่น อันขึ้นคันฮอดเที่ยงคืนแล้วเพิ่นคัน เพิ่นคัน คันหมุนหมาน เป็นตุ่ม ทางเมื่อคืนนี่บริเวณเมื่อคืนนี่อาบน้ำสม ต้มหญ้าหยกให้แล้วก็ ใบขี้ม่อน แล้วก็กกลงซ่าง ต้ม ต้มอาบ หนาว หนาวแห้งพี่น้องเลยนางเฝ้ามาเขา <laughs> หนาวนางเฝ้ามาเขา หนาวแห้งหนาวแห้ง พอสวยเลยได้พี่น้องเอ้ย ถ้าจะใส่ใส่โป่งโฟมไว้ มันจังบ่แห้ง จังเลย จังเอที่ป้าคือหนึ่งข่าวร้ายแท้เพราะว่าหลายคนพี่น้องเลย หลายคน หลายคนกิน หนึ่งใส่กล่องโฟมไว้ จังบ่แห้งมันจะมันจะได้กินข้าวแซ่บตลอด นึ่งซ้ำนี่แหละแต่ละมื้อนะคันย่ำมัน ย่ำมันนะ ย่ำกลางเว้นนะพี่น้องเว้ย ย่ำมื้อแลงนะนึ่ง พอบ่เครื่องนี่ซ้ำ ย่ำกลางเว้นทางได้กินสองคาบเลย ใส่น้ำเพื่อหยังเพื่อมันมันบ่บ่ให้มันติดมือ เขาก็ใส่อย่าใส่ลายใส่น้ำก็ดี ใส่พอประมาณ แล้วก็อัดไว้ โอเคพี่น้องเขาก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพายุด้วยเด้อขอบคุณขอบคุณผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบที่บอกบอกขามโฆษณา ขอบคุณขอบคุณหลายๆคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี